สวัสดีค่ะ สวัสดีวันแม่แห่งประเทศไทยนะคะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ แล้วก็คุณแม่ทั่วโลกค่ะ คุณแม่แห่งประเทศไทยนะคะ ทุกๆท่าน ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีวันแม่แห่งชาติค่ะ วันแม่เมื่อตอนสมัยก่อนนะคะ ก็ยังคงเป็นวันแม่อยู่ในใจเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้ข้างหลังนี้ก็สวยสวยนะคะ วันนี้พามาชมดอกไม้ค่ะ และก็จะมาพูด อะไรนะคะ เกี่ยวกับแม่แม่ของพวกเราสักหน่อยนะคะ ความประทับใจและก็ความฝังใจ <laughs> ดอกไม้สวยงาม ถ่ายคลิปไว้ข้างหลังเป็นที่ระลึกสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ คุยกันวันแม่นะคะ แชร์ประสบการณ์วันแม่นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจนะคะ สิ่งที่อยากจะพูดนะคะเพื่อนๆจะ ค่ะ แม่ของ Yai L นะคะ เป็นผู้หญิง ที่เกิด อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ เป็นผู้หญิงบ้านนอกนะคะ แต่ว่าแม่ก็ เป็นคนที่เป็นคนสวยเนาะ สมัยก่อน แม่ก็เป็นคนสวย แม่เป็นหญิงสาวที่มีผู้ชายมารักมากมายนะคะ แม่บอก สมัยก่อน แต่ว่าแม่ก็แต่งงานกับพ่อ เพราะว่า บุพเพสันนิวาสก็แล้วกันนะคะ <laughs> ไม่ได้เล่าลงไปที่รายละเอียดนะคะ ก็น่าจะเป็นบุพเพสันนิวาสนะคะ ก็เขาก็อยู่ด้วยกันมาจนมีลูก 7-8 คนนั่นแหละค่ะ แม่เป็นผู้หญิงที่มีรักเดียวใจเดียวนะคะ ถึงพ่อจะไปมีผู้หญิงคนอื่น แต่แม่ก็ยังไม่มีผู้ชายคนใหม่นะคะ เป็นตัวอย่าง ที่ดีค่ะ สำหรับผู้หญิงสมัยก่อนนะคะ ไม่ใช่ผู้หญิงสมัยนี้เนาะ ผู้หญิงสมัยนี้เนี่ย คือไม่ดีก็ไม่อยู่ด้วย ไม่อดทนด้วยประมาณนั้นนะคะ ค่ะ แม่จะเป็นผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังนะคะ จะ ตามสามีนะคะ แม่เป็นคนที่เชื่อฟังสามี ค่ะ เป็นคนที่รักสามีนะคะ แม่เป็นคนพูดเพราะนะคะ พูดกับลูกไม่เคยมีกูมีมึงนะคะ แม่เนี่ยพูดกับลูก เป็นคนอีสานนะคะ พวกเราเป็นคนอีสาน แม่แกพูดกับลูก ว่าข่อยกับเจ้าตลอดนะคะ <laughs> เพื่อนๆแม่ของ Yai L นี่เป็นคน ถ้าจะพูดไปแล้วเป็นแม่ที่น่ารักมากนะคะ และเราก็รักแม่นะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนยังไม่เคยเห็นความสำคัญของแม่นะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่า Yai L เป็นคนที่คิดไม่ได้เมื่อก่อนนะให้คิดแต่เรื่องของตัวเองนะคะ เรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องเต้านะคะ เมื่อก่อนจะไม่สนใจ ว่าแม่จะอยู่ยังไง เพราะว่าแม่ก็จะอยู่ที่บ้าน แม่ก็มีน้องดูแลอย่างนี้นะคะ มีลูกๆที่บ้านดูแล ส่วนเราก็ไปทำงานนะคะ ไปแต่งงานไปมีลูกไปมีปัญหานะคะ แล้วก็ อยู่กับปัญหาของตัวเองมาตลอดค่ะ ก็ไม่ได้สนใจความรู้สึกของแม่ มีแต่ก็คิดถึงอยู่นะคะ แต่ก็คิดแต่ว่าไม่เป็นไรแม่มีคนดูแลอยู่ที่บ้านนะคะ ทั้งที่แม่ก็จะบอกให้เราว่า มาเยี่ยมแม่บ้างนะ เพราะว่าแม่ก็คิดถึง ค่ะจะบอกว่าเรานึกถึงแม่และเรารู้สึกเป็นห่วงแม่ตอนไหนนะคะ ก็คือ ช่วงเวลาที่เรานะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ เราก็จะนึกถึงแม่ นะคะ เราพอปัญหาของเราไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่แล้ว เราก็จะนึกถึงแม่นะคะ และเราก็ ส่งเสียแม่นะคะ ให้เงินแม่นะคะ เวลาเราพอจะมีเงิน ค่ะในชีวิตของตัว Yai L เองเนี่ยนะคะ ก็เคยทำให้ พ่อกับแม่เสียใจมามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเรื่อง ท่านอยากให้เรียนหนังสือนะคะ ให้สูงที่สุดเราก็ไม่ได้ทำตามนะคะ เราก็จะตามใจเรา เราอยากจะแต่งงาน เราก็แต่งนะคะ ได้ค่าสินสอดเท่าไหร่ เราก็แต่ง เราก็ยืนยันว่าจะ ทำให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ซึ่ง ถ้ามานั่งคิดถึงตอนนี้นะคะ Yai L ไม่ควรจะทำแบบนั้นเลยนะคะ ไม่ควรจะทำแบบนั้นเลย ทำให้พ่อแม่เสียใจนะคะ ครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงมันจะผ่านมาแล้วนะคะ พ่อแม่ก็จากไปหมดแล้ว นะ ถ้าท่านมีชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ท่านจะมีความสุขมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็พอจะมีเงินนะคะ เราก็จะส่งเสียให้ท่านในสิ่งที่ท่านต้องการ นะ เพราะว่าท่านมีความสุขอะไรนะคะ ความสุขอะไรของท่านที่ท่าน ที่เราจะ พอจะให้ท่านได้เนี่ยเราก็จะ support นะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะไม่มีท่านแล้วนะคะ เวลาเราจะทำอะไรเนะ่ย เราอย่าไปมองว่าเราพร้อมซะก่อนนะคะ ทำไปเลยค่ะทำกับพ่อแม่ นะคะ ตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าชีวิตคนเราไม่รู้ว่าเราจะจากกันวันไหนนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ อยากให้ข้อคิดดีๆนะคะว่า เราไม่ต้องรอให้เราพร้อมนะคะเวลาเราจะดูแลพ่อแม่มีน้อยก็ให้น้อยค่อยๆให้ไป ค่ะก็ให้นึกถึงท่านมากๆนะคะ ว่าเวลาที่ท่านดูแลเราตั้งแต่แรกเกิดนะคะ จนกระทั่งเราเติบโตเนี่ย ท่านทุ่มเทนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของท่านมากแค่ไหน เราก็ตอบแทนท่านนะคะและ การที่เราตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นี้นะคะ จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ใคร ลองสังเกตดูนะคะใครทำดีกับพ่อแม่ชีวิตก็จะ ไม่มีวันตกต่ำนะคะแต่ถ้าใคร นะคะ ทำไม่ดีนะคะดุด่าพ่อแม่นะคะ แล้วก็ ทำไม่ดีกับพ่อแม่นะคะชีวิตของ คนพวกนั้นแหละค่ะก็จะตกนรกทั้งเป็นนะคะ แล้วก็ ชีวิตไม่เจริญรุ่งเรืองนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พูดยืดยาวนะคะเพราะว่า ก็อยากจะแชร์ไอ้ ความทรงจำนั่นแหละค่ะที่ทำให้ แม่เสียใจนะคะด้วยคำพูดบางอย่างของเรานะคะ บางครั้งเรา อยากจะลืมนะ ว่าเราไม่ได้พูดนะแต่ว่าเราทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพูดอะไรกับพ่อแม่นะคะนึกให้ดีๆก่อนนะคะมีสติก่อนที่จะพูดอะไรออกไปบางครั้งมันอาจจะไปกระทบจิตใจ ของเขาเข้านะคะอย่างแรงจนที่เราคิดไม่ถึง ค่ะแล้วเราก็จะต้องไม่ต้องมานั่งเสียใจนะคะว่าเราพูดอะไรลงไปนะคะ คือ นี่คือข้อคิดดีๆสำหรับวันแม่วันนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะในวันแม่นะคะ love love ทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ